สวัสดีชาวราศีกันย์ค่ะ ราศีกันย์คิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ เป็นปักของวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ สอง วีคสุดท้ายของเดือนมีนาคมค่ะนะคะ ไอ ดี ไลน์คิมค่ะอยู่ที่บนจอเลยค่ะสำหรับดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ ก็แอดเข้ามาดูดวงกันได้นะจ๊ะ และตรงนี้เป็นแบบส่วนรวมอย่างที่บอกนะคะ เราไม่ดราม่ากันที่นี่นะคะ ไม่มีดราม่าเรื่องราวมันไม่มีทางตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันตรงก็สาธุอย่างที่บอกนะคะ เอาละค่ะ มันสลับกันได้ เพราะฉะนั้นคุณคุณก็ไปสลับกันเอาเองนะคะ เพราะคิมจะอ่านเพียงด้านเดียวเท่านั้นนะคะ คือคิมไม่อยากให้ให้ตัวเองงงในการอ่านไพ่ คิมก็เลยจะอ่านเพียงด้านเดียว เพราะฉะนั้นคุณทำเขาเขาทำคุณ คุณไปสลับกันเองได้ เนื้อเรื่องเรื่องราวอะไรก็ตามนะคะ นั่นคือข้อตกลงของเรานะจ๊ะ เอาละค่ะ เข้าเรื่องค่ะ คนชาวราศีกันย์จ๋า ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไร คิมขอดูหน่อยนะจ๊ะ ใบแรกค่ะ แปดดาบเลยคนชาวราศีกันย์ The Strength ค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ The Wheel of Fortune The Moon ค่ะ ได้ The Hermit ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนชาวราศีกันย์นะ ความสัมพันธ์คุณไม่ชัดเจนที่ที่คิมเห็นก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคะ เอาล่ะ ทีนี้มาดูเขาคนนั้นของชาวราศีกันย์กันค่ะ เขาคนนั้นของชาวราศีกันย์ค่ะ มาดูว่าที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไร ใบแรกค่ะ Page of Swords อืม ห้าไม้เท้า The uh, Two of Cups ค่ะ Seven of Wands เก้าถ้วย แล้วก็เป็นสองดาบ เอาล่ะ คนชาวราศีกันย์ คิมกำลังมองตรงนี้ แปดดาบขยายได้หนึ่งเหรียญ อือฮึ คิมกำลังมองว่าคุณกำลังเจอปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร คือการที่คุณ คุณ take action กับคนคนหนึ่งไปมาก แล้วก็รอความสัมพันธ์ที่มาพัฒนามานานมาก แต่ไม่เลยนะคะ ไม่เคยพัฒนาอะไรทั้งนั้นนะคะ The Wheel of Fortune บอกว่าคุณเคยมีความหวังอยู่หลายครั้งที่ความสัมพันธ์นี้มันจะหลุดจากความมืดมน หลุดจากความดำมืด หลุดจากการที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันได้สักที แต่พอมันมีโอกาสปุ๊บเนี่ย พอจะเดินเข้าไปหาโอกาสนั้นเนี่ย เหมือนเขาตัดโอกาสนั้นของคุณ นะ มันเหมือนกับว่าเอาเอาเอาเหยื่อมาล่อคุณแค่นั้นเอง ให้คุณเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันดี หรือจะเป็นจะได้คำตอบอะไรที่มันดีๆ แต่ความสัมพันธ์คุณก็ยังเป็น The Moon อยู่นะคะ The Moon ไม่ว่านะคะ คนนั้นของคุณบางทีแม่งหายตัวด้วยไม่รู้ไปไหนนะคะ คิมได้ Page of Swords ในตัวเขาแสดงว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่านิสัยเด็กๆ หรือว่าคุณอาจจะมีแฟนที่เด็กกว่า นิสัยเด็กๆคืออะไรทุกอย่างเลยค่ะ เอาแต่ใจพูดจาไม่ดีนู่นนี่นั่นนี่นั่น แล้วก็ดูไม่สนใจคุณด้วย คิมมองอย่างนั้นนะคะ ห้าดาบห้าไม้เท้าชวนทะเลาะบ่อยมากกับคุณ ชวนเถียงกันบ่อยมาก แล้วก็ตบท้ายด้วยว่าเขาชอบคุณเขารักคุณนะ ที่เขาพูดที่เขาทะเลาะกันเนี่ยเขาขอโทษแล้วกันเขารักคุณเฮ้ออารมณ์เป็นแบบนั้นนะแกนะคะ นะเก้าถ้วยแล้วก็เป็นสองดาบ คือเอาตรงๆอ่ะคิมมองว่าเขาเนี่ยมีคนคุยเยอะไหมมันมีคนที่เข้ามาแวะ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 มาคุยเฉยๆไม่ได้เป็นความสัมพันธ์หรอกนะคะ แล้วก็ออกไป ยังไม่ทันได้ได้ทะเลาะอะไรกันมากมายหรอกนะออกไปเฉยๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่คิดจะเอาคนอื่น แต่ก็ไม่ปิดกั้นคนอื่นเช่นกันเขาอาจจะมีคุณตอนนี้มีคุณคนเดียวเลย ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ทีเนี้ยการที่เขาคุยกับคนอื่นนะเขามองว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์นี่มันเป็นแค่การคุยแบบนั้นแล้วเขาก็ไม่คิดจะเอาคนพวกนั้นหรือคนใหม่หรืออะไรก็ตามมาเป็นแฟนในในอนาคต นะคะเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ชัดเจนกับคุณไงนั่นคือทั้งหมดที่คิมเห็นนะคะคือไม่รู้ว่าคนคนนี้จะเอาอะไรแต่คิมมองว่าเขากำลังทำตัวเป็นศูนย์กลางของโลก นะคะโลกหมุนรอบตัวฉันอะไรแบบนี้ค่ะณขณะนี้ค่ะคนชาวราศีกันนั่นคือสิ่งที่คุณเจอนะคะเอาล่ะค่ะมาเจาะใจกัน เจาะใจชาวราศีกันค่ะว่า คนชาวราศีกันในใจคุณเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับการรอคอยการพัฒนาจากคนคนหนึ่งแล้วแม่งก็อิกนอตลอดมันแบบไม่สนใจมันดูไม่ได้อยากพัฒนาอะไรกับกูเลยแล้วกูทนทำไมวะอะไรแบบนี้นะคะเอาล่ะมา เจาะใจชาวราศี อ่าราศีกันถ้าคิมพูดราศีพี่คิมขอโทษนะ นะคะ มาราศีกันเจาะใจคุณสิ ชาวราศีกันจ้ะใบแรก หกดาบอยากไปแล้วนะคะสองไม้เท้าค่ะเจ็ดถ้วยเดอะฟูค่ะเก้าดาบ อยากไปอ่ะในใจโคตรอยากไปเลยอยากจะหลุดพ้นจริงๆจากอะไรที่มันไม่ชัดเจนแต่ มันมีความหวังเกิดขึ้นในใจคุณว่าสักวันหนึ่ง กูจะได้รับความรู้สึกที่มันชัดขึ้นสถานะที่มันชัดขึ้นคุณยังมีความหวังตรงนั้นทำให้คุณไปไม่ได้นะคะหวังไว้สูงไปนิดนึงนะคิมมองนะคะหวังไว้สูงไปนิดนึงค่ะเพราะว่ายิ่งหวังคุณยิ่งรู้สึกว่าคุณเลื่อนลอยคว้าไม่ถูกคว้าไม่ได้ ความหวังคุณอะไม่รู้คว้าได้เมื่อไหร่และถ้าพานคุณเครียดด้วยนะคะมันไม่ได้มีความสุขเลยนะคะใจคุณถ้าอยากไปคุณต้องเชื่อเซนส์ตัวเองค่ะคนชาวราศีกันนะเชื่อเซนส์ตัวเองไปเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้มันไม่ดีคุณจงรู้ไว้เลยว่ามันตรงนี้มันไม่ดีนะคะอย่าพยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรทนอยู่กับอะไรที่มันเป็นแค่ความหวังที่มันแม่งลิบหลี่มากแบบนั้นถ้าจะหวังพัฒนาเนี่ยคิมยังไม่เห็น ต่อให้คุณจะหวังแล้วคุณจะทำดีที่สุดก็ตามคุณจะทำเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไปอะไรแบบนั้นค่ะนั่นเท่าที่คิมเห็นก่อนนะเอาล่ะทีนี้ มาดูเขาดีกว่า เขาคนนั้นของชาวราศีกันค่ะ มาเจาะใจเขากันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เอาละค่ะเขาคนของชาวราศีกันค่ะ ใบแรกของเขาค่ะ King of Swords เห็นไหมนิ่งเลย The Emperor ค่ะหนึ่งเหรียญ Page of Cup เจ็ดดาบอืม คือขยายเจ็ดดาบดิได้ Queen of Pentacles ประเด็นคือว่าใจเขาเนี่ยกับคุณเนี่ยเขานิ่งมากประเด็นคือ เขาเหมือนโลกหมุนรอบตัวฉันอะ The Emperor King of Swords แบบนั้นนะคะโลกหมุนรอบตัวฉันคือยังไง ไม่สนใจคุณแต่ขณะเดียวกันคุณก็มีคนอื่นไม่ได้เหมือนกัน เป็นเรื่องแต่ในขณะเดียวกันเขา take care คุณไหมไม่ชัดเจนไหมก็ไม่แต่ถ้าคุณเริ่มที่จะคุยคนอื่นเดี๋ยวเป็นเรื่องแบบนั้นดูเหมือนเป็นคนเอาแต่ใจค่ะนะเอาแต่ใจนะคะดูเหมือนโลกเราหมุนรอบตัวฉันจริงๆค่ะแล้วก็เป็นคนที่เชื่อความคิดตัวเองมากๆถ้าตัวเองแล้วเขาเนี่ยมักจะคิดไม่ดีเรื่องคุณด้วยนะคิมจะบอกให้นะคะดูเหมือนจะคิดไม่ดีเรื่องคุณอ่ะเพราะเขามองว่า อ่าคือขณะเดียวกันเนี่ยคิมมองว่าเขาชอบคุณนะเขาชอบในสิ่งที่คุณเป็นไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาคุณหรืออะไรก็ตามค่ะคนชาวราศีกันเขาชอบคุณนะคะเพราะเขามองว่าคุณเพียบพร้อมแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มองว่ามันไม่พอสำหรับเขา แค่นั้นเอง ระหว่างที่เขาหาคนใหม่ที่มันใช่หรืออะไรก็ตามนะคะหรือหรืออะไรก็ตามที่เขาคุยไปทั่วเนี่ยเขาบอกว่าคุณก็ ไม่ใช่ว่าจะเป็นอิสระแต่คุณไม่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับเขาสถานะเขาไม่มีให้นะคะ แต่แค่ว่าถ้าคุณมีปัญหาอ่าถ้าคุณมีคนอื่นเดี๋ยวเป็นปัญหากันอารมณ์เป็นแบบนั้นเขาเป็นคนที่เหมือนเอาแต่ใจแค่นั้นเองเท่าที่คิมเห็นนะคะความรู้สึกดีๆมีไม่มีเพราะเป็นหนึ่งเหรียญมีให้คุณไม่มีมันมีอยู่แล้วนะคะ แต่แค่มันไม่มากพอถึงจะเป็นเหรียญใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่มากพอเพราะว่าไพ่ข้างหลังเนี่ยคืออะไรที่เขาไม่รู้จักคำว่าพอนั่นเองนะคะนั่นคือคนชาวราศีกันนะคะสำหรับอ่าเขาเรียกใจเขาคนนั้นที่นี่ค่ะ วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้ค่ะคนชาวราศีกัน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีกันหรือไม่ค่ะ มาดูซิสถานะความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร ดูไม่ค่อยจะดี <coughs> เจ็บคอไปหมดแล้วสิบห้าคลิปแล้วเนี่ย <coughs> มา กันกันกัน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้จ้ะบวกลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอโอเคไหม ใบแรกค่ะ Six of Pentacles หกเหรียญค่ะแปดไม้เท้าค่ะเก้าเอ่อ Queen of Wands ค่ะหกถ้วยค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็น Page of Swords ไม่ว่าคุณจะเปิดประเด็นอะไรก็ตามภายในวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณอยากคุยอยากเคลียร์คุณจงหยุดซะนะหยุดเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ฟังนะเขาไม่ฟัง เขายังคงเป็นคนที่ ก็ไม่สนใจอ่ะจะพูดอะไรไร้สาระอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ไม่ไม่คุ้มกับการที่จะเดินเข้าไปแม้กระทั่งขอเปิดอกคุย ถามสถานะความสัมพันธ์อะไรก็ตามคุณจะไม่ได้คำตอบอะไรทั้งนั้นเผลอๆมันจะเหวี่ยงใส่คุณด้วยนะคะคนราศีกันคุณระวังหน่อย สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้นิ่งได้ให้นิ่งเงียบให้เงียบไปเลยถ้ายังคิดว่ายังเลิกกับเขาไม่ได้ให้เงียบ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรหรือหรือทวงถามอะไรนะคะเพราะเขาไม่มีให้อย่างที่บอกคุณจะไม่ได้คำตอบที่ที่ถูกใจคุณอย่างแน่นอนค่ะนะคะตามนั้นเลยแต่ถ้าคุณต้องการที่จะเลิก กูจะไปแล้วคุณเรียกคุยได้เลยถ้าเขาเหวี่ยงคุณปุ๊บคุณเหวี่ยงกลับได้เลยเพราะยังไงมันก็ต้องเลิกถ้าเป็นแบบนั้นถ้าคุณอยากจะเลิกอะนะตามนั้นค่ะเอาล่ะค่ะมา พี่เอ็นเจี๊ยบสิ พี่เอ็นเจี๊ยบเขาแนะนำอะไรกับชาวราศีกันบ้างจ๊ะ พี่เอ็นเจี๊ยบแนะนำอะไรชาวราศีกันคะ ใบแรกจ้า เจ็ดดาบเลยค่ะเจ็ดดาบ Hangman ค่ะนะคะ The Temperance สามเหรียญแล้วก็เป็นหกเหรียญเขาบอกว่าไม่คุ้มที่จะเสี่ยงด้วยประการทั้งปวงไม่คุ้มที่จะรอหรือรอการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามคุณจะรู้สึกผิดหวังกับมัน คุณต้องปล่อยวางได้แล้วค่ะนะคะแล้วคุณต้องบอกตัวเองเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกเหมือนตัวเองโสดอยู่ตลอดเวลานึกออกปะคือกับคุณตรงเนี้ยมันโอเค แต่หลังจากคุณปุ๊บมันเขาทำตัวโสดแล้วเขาปล่อยคนอื่นเข้ามาคุยนั่นคือการนอกใจค่ะถึงจะเป็นคนคุยก็ตามเพราะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยคิมเชื่อว่าอีกฝั่งนึงที่เข้ามาคุยกับเขาเนี่ยมันหวังอยู่แล้วนะคุณต้องยอมรับความจริงว่าความสัมพันธ์นี้มันไปได้หรือเปล่าให้คุณทบทวนดีๆซิว่าคุณหลายๆปีหลายบางคนเนี่ยคบกันหลักปีบางคนเนี่ยไม่ชัดเจนเป็นหลักเดือนแล้วแต่นะอยู่ที่ว่าช่วงที่คุณคบกันเนี่ยคุณได้รับอะไรสิ่งดีจากเขาบ้างไหมยกเว้นตอนที่คุยกันตอนแรกนะคะให้คุณคิดเยอะๆค่ะคนชาวราศีกันนะคะนะตามนั้นเลยค่ะทีนี้จ้ะมาดูคนโสดแล้วกันนะเปลี่ยน part มาเป็นคนโสดค่ะ คนโสดชาวราศีกันค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกันบ้างคนที่โสดนะจะมีคนเข้ามาไหมจะมีคนเข้ามาคุยหรือเปล่ามีคนเข้ามาดอดไหมอะไรแบบนั้นนะคะมา มาดูคนชาวราศีกันซิแฟนใหม่คุณจะมีไหม เก้าดาบเดทเจ็ดเหรียญห้าห้าไม้เท้าสามดาบ คนชาวราศีสีกันคนที่คนคนที่โสดคิมจะบอกว่ากูไม่ได้คิดเรื่องรักเลยจริงๆ โคตร toxic เลยกูไม่ชอบนะคะคือ คิมได้พลังงานคนที่กูอยู่ได้มึงกูไม่อยากเครียดกูไม่อยากมานั่งลุ้นว่ามันจะจบเมื่อไหร่กูไม่อยากมานั่งพยายามทำให้ใครคนนึงแล้วกูทำแบบเสียเปล่าความสัมพันธ์ไม่ได้พัฒนาขึ้นมาอะไรแบบนั้นค่ะคุณไม่ต้องการชีวิตที่มันซับซ้อนหรือยุ่งยึกยุ่งเหยิงแล้วนะขณะนี้อย่างน้อยคุณก็พักเรื่องรักได้ค่ะช่วงนี้ต่อให้ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้คุณยังไม่มีคนเข้ามาก็ตามนะคะแต่คุณก็อยู่กับมันได้อย่างเขาเรียกว่ามีความสุขกับชีวิตโสดของตัวเองก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะนะคะนี่คือทั้งหมดของชาวราศีกันค่ะนะคะราศีต่อไปคิมควรจะอัดเป็นชาวราศีตุลแต่ว่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือไม่ก็เป็นช่วงเช้านะคะเพราะว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วนะคะขอไปก่อนแล้วกันค่ะเจอกันใหม่ในปักหน้าค่ะคนชาวราศีกันนะวันนี้คิมไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย